สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Griefsyndrome นั่นเองค่ะ เราเล่นกดไงวะ อ๋อ เราเล่นของน้องคนนี้ไปแล้ว เราก็เลยจะมาเล่นน้องคนนี้ต่อนั่นเอง ไปเลยก็ได้ น้องคนนี้น่าจะใช้ เอ้ย มันใช้นี่ไง โอเค ไปเลย เราจะเริ่มมาตั้งแต่ด่านแรกใหม่นะคะ เราจะพิชิต เราจะเอาน้องแต่ละคนพิชิตทุกด่านไปเลย เล่นไงวะ อ๋อ โอเค อุ้ย เดี๋ยว โดน น้องคนนี้เลือดเยอะกว่า น้องโฮมูระนะ น้องเคียวโกะ ซากุระ เคียวโกจัง เก่งอยู่เด้อ เก่งอยู่เด้อ รู้สึกว่าจะความคล่องตัวเนี่ยเยอะกว่าโฮมูระหลายเท่า เพราะน้องเป็นสายโจมตีใช่ไหมล่ะ เสียงแม่พิมพ์ดังไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงดังพอๆกับเสียงเราเลยปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำยังไงให้มันเบาลงดีนะ เพราะแป้นพิมพ์เราอยู่ระดับเดียวกับไมค์ อุ๊ย อย่า มันชาร์จได้ไหมอ่ะ น้อง แต่น้องโฮมูระก็ชาร์จไม่ได้ ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ไงชาร์จได้ ปิ้ว ก็แรงอยู่ ก็โหดอยู่นะ แต่เมื่อไหร่จะตาย ถ้าแรงจริงต้องตาย อุ้ย โห นี่ไง ตายแล้ว ไปต่อเลย นี่ปาดขึ้นนะ เราคิดว่าถ้าเราเอาน้องมาโดกะมาเล่นน่าจะยากนะคะ เพราะว่าน้องเป็นตัวธนูอ่ะ มันอาจจะเล็งในพื้นที่ราบยากหรือเปล่า นี่เราก็ได้เปรียบหน่อย เพราะว่าเรารู้ skill อย่างอื่นหมดแล้วอ่ะ แบบบอสอะไรเงี้ย เรารู้ว่าต้องหลบยังไง แต่ก็หลบไม่ได้อยู่ดีก็ <laughs> เดินไปโดนเองตลอด <laughs> โอ้ย คัดจมูก น้ำมูกไหล ใช้อะไร ใช้ทิชชู่ค่ะ สั่งลงมาขี้มูก อึช อึช อุ้ย อุ้ย แรง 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 แรงเด้อ แรงเด้อ อย่า อย่า ฆาตกร พวกฆาตกร นี่ได้ไหม ก็พุ่งไปเลย นี่เห็นปะตายหมด ได้เปรียบบอกแล้วได้เปรียบ แต่มันไม่ได้ระยะไกลอะดิใช่ไหม เอาเวล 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 มันจำเป็นอะเวลอะ รู้เลยแบบหลังๆมาแบบ มันเวลสูงกันหมดเลยอะ ก็โอเคนะ โอ้ เกือบละ โอ้ย จาม อากาศก็ไม่ได้เย็นนะ จามแบบภูมิแพ้ น่าจะฝุ่น นี่แน่ ตาย โอ้นึกว่าจะไม่ทัน โอ้โห มันแข่งกับเวลามากเลยอะ มันจะเจอตัวใหญ่2ตัวใช่ไหม โอ๊ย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 แรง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  เออ ตาย ตาย รู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่าน้องโฮมูระนะคะ ปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ อุ๊ย กดผิด คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ กดโดนอะไรนะ ถ้าไม่ตาย หลบไม่ได้อ่ะ มันถอยหลังชิดกำแพง ก็ง่ายอยู่นะ คิดว่ามันไม่ต้องหลบอะไรเยอะหรือเปล่า อันนี้ โอเค ได้อยู่ แล้วก็แค่ต้องตีมันเรื่อยๆ แล้วก็หลบ แต่ไม่รู้ว่า เอาอะไรนะ ถ้าไม่ตายมันทำอะไรได้ เนี่ย โอ้โห เกือบละ จะตายแล้ว ตายแล้วจะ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 ตายแล้ว เห็นได้ว่าเรากดรัวมากนะคะเรากด <laughs> แบบ <laughs> ย้ำๆอะ เย้ ผ่านแล้วด่านแรกแบบชิวๆ ตัวที่เล่นง่ายนะเอาจริง ถ้าเมาส์ค้างมันตลอดเลยวะ